คือถ้าเราพูดถึงที่สุดของเทคโนโลยีเนี่ยนะ ยังไงก็ต้องยกให้ญี่ปุ่น รวมทั้งเทคโนโลยีไบโอแทคของ a t t a c เพราะว่ามีพลังขจัดคราบลึกถึงเส้นใยเพื่อให้ผ้าขาวจริง สะอาดจริง มี a t t a c อยู่ติดบ้านโอ้โห กลัวอะไรกับคราบสกปรกครับ นี่นี่นี่ คุณมีเสื้อตัวเก่งไหมครับ ตัวนี้ของผมเนี่ยลุยด้วยกันมาเยอะ ใส่มาตั้งนานแล้ว แต่จะไม่ขาวสะอาดขนาดนี้หรอกครับ ถ้ายังมีสิ่งสกปรกเล็กๆฝังอยู่ในเนื้อผ้า เพราะ a t t a c เท่านั้นที่มีพลังไบโอแทคเข้าสลายคราบได้หมดจด แม้ในส่วนที่ลึกสุดของเส้นใยผ้า แม่สะอาดลึกแบบนี้เนี่ยใส่ได้อีกนาน
วันนี้ผมชนะแน่
โอ้โหขอโทษ เคยได้ยินคำว่าชนะแบบขาวสะอาดไหม เห็นขาวสะอาดแบบนี้ รู้ไหมครับ ผมเจออะไรมาบ้าง แต่จะเจอคราบมาขนาดไหนก็เรื่องเล็ก ถ้าเจอ a t t a c เพราะมีซูเปอร์ไบโอแทคที่เข้าไปสลายคราบฝังลึกได้อย่างหมดจด จะอีกกี่ร้อนกี่หนาวก็ยังขาวได้อีกนาน
เอ๊ะ ซื้อใหม่เหรอคะ
<laughs> คงงั้นมั้ง เชื่อไหมครับ สิ่งที่ตาเห็นอาจไม่เป็นจริงเสมอไป ดูเส้นใยนี่สิครับ ลึกๆยังมีคราบสกปรกซุกซ่อนอยู่มากมาย มีเพียง a t t a c ใหม่สูตร Bio Clean Power ที่ขจัดคราบได้ลึกสุดๆ ถึงอณูเส้นใยสลายคราบสิ้น ไม่มีสะสม ให้ผ้าสะอาดลึกสะอาดจริง ยิ่งกว่าตาเห็นสำหรับคนที่เรารักต้องสะอาดลึกเท่านั้นถึงจะขาวนานขนาดนี้